นี่คือ สิบ เรื่องจริงสุดอันน่าทึ่งเกี่ยวกับประเทศจีน part สอง ต่อจาก part แรกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่งแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อน เพราะเรื่องจริงเหล่านี้โคตรทึ่งเหมือนกัน หก หมูครึ่งหนึ่งบนโลกใบนี้อาศัยอยู่ในประเทศจีน จีนเป็นประเทศที่บริโภคหมูมากที่สุดในโลก จนทำให้หมูเกือบครึ่งหนึ่งของโลกทั้งหมดถูกเลี้ยงอยู่ในจีน ราคาหมูขึ้นทีทั้งโลกต้องสะเทือน เจ็ด สวนสัตว์จีนเคยเอาสุนัขมาปลอมเป็นสิงโต ปี สองพันสิบสาม สวนสัตว์แห่งหนึ่งสร้างเรื่องฮือฮา เพราะนำสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟตัวใหญ่ขนฟูไปตั้งไว้ในกรงสิงโต นักท่องเที่ยวงงทั้งสวนก่อนจะกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก แปด จีนมีคริสตชนไปโบสถ์วันอาทิตย์มากกว่ายุโรปรวมกัน ฟังดูไม่น่าเชื่อแต่เป็นความจริง จำนวนชาวจีนที่เข้าร่วมพิธีในโบสถ์วันอาทิตย์มากกว่าประเทศในยุโรปทั้งหมดรวมกัน นี่คือหนึ่งในข้อมูลที่หลายคนไม่เคยรู้จริงๆ เก้า ปิงปองคือกีฬาแห่งชาติของจีน ปิงปองถือเป็นกีฬาแห่งชาติของจีน มีนักกีฬาตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงระดับโลก แทบทุกการแข่งขันใหญ่ จีนคือประเทศที่กวาดเหรียญแบบไร้คู่แข่ง สิบ จีนมีค่ายบำบัดสำหรับผู้ที่ติดอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะ ปัญหาการติดเกมและติดเน็ตหนักมากในจีน จนรัฐบาลต้องตั้งค่ายฟื้นฟูแบบจริงจัง บางแห่งใช้ระเบียบแบบทหารเพื่อช่วยให้วัยรุ่นกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง นี่คือ part สองของ สิบ เรื่องจริงสุดอัศจรรย์จากจีน กดติดตามไว้เลย เรื่องของจีนยังมีอะไรให้ทึ่งอีกเยอะ